สวัสดีครับพบกับผม godsports gaming ครับ วันนี้ผมพามาเล่นเกม T Monkey สารภาพเลยครับเกมนี้ผมติดมากเลย 2-3 วันมาเนี่ย เนี่ยครับเพจของเราตัว Y แล้วก็สัญลักษณ์เกมเกมนี้เล่นเพลินนะครับ สนุกดี มันตื่นเต้นตรงเนี้ยตัว Y เนี่ย ไม่มีโบนัสเกมนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยเป็นตัวที่ว่าจะทำให้เราได้เงินก้อน นะรายเกมก็มี 9 เกมไอ้ละ 9 ลาย ก็เดี๋ยวผมพกทุนมาที่ 8,500 ปรับเบ็ดที่ 16 บาทแล้วกัน เนี่ยครับลุ้นไอ้ตัว Y เนี่ยให้มันเต็มแถวนั่นแหละ สนุก มันก็เลย มันเล่นได้เพลินๆอ่ะ ผมเล่นได้ทั้งวันอ่ะเกมเนี้ย แต่มันก็ โอ้โหมา2ตัว แต่มันก็มาเรื่อยๆนะ มันไม่มีเป็นโบนัสเกมไม่มี free spin แต่ว่ามันให้เป็นแบบ เนี้ย อย่าดูครับ มันต้องมาแน่เดี๋ยวจะเห็นเกมนี้น่าสนใจอยู่ บวกทีนี้ก็บวกโหดเหมือนกันแหละ ถ้ามา2เส้นอะ แต่ว่า รู้สึกจะเงียบ อุ้ย ยาวไป เฮ้ย ไม่มีอะไรเลย ถ้ามันมาเต็มสายครับ ตัวนี้มันจะ respin มันจะ respin อีกครั้งหนึ่ง แล้วมันก็จะเพิ่มตัวคูณให้ด้วย ตอนนี้ยังไม่ อุ้ย นี่ไง นี่ไง คูณเท่าไหร่ โอ้โห ขี้เหนียวแท้ 45 บาทคูณ2 นี่แหละครับ ตัวนี้แหละที่ผมพูดถึง แล้วมันก็จะ respin อีกครั้งหนึ่ง เล่นได้เพลินๆครับเกมนี้ บวกดี บวกดีอยู่เหมือนกัน ถ้าเราลุ้นตัว Y เนี่ยมันมาอีกเส้นหนึ่งนะ โอ้โหเลย โอ้เลย อุ้ย โอ้โห เล่นได้ทั้งวันนะครับเกมเนี้ย 50 บาท ก็ต้องรอครับ รอ2เส้นนั่นแหละ เราจะคืนทุนหมดเลย ถ้าเราได้2เส้นนะ ก็ ยังไม่มีอะไรช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วง ลงทุนอยู่ แต่ไอ้2เส้นนี้ นานอยู่เหมือนกันแหละกว่าจะมา ไม่มีอะไร เอ้ย คูณ โอ้โห ไม่คูณให้เลย บ้าเอ้ย คูณแค่1เอามาลุ้นตัวนี้ โอ้โห นั่นเห็นไหม เลย ต่อหน้าต่อตาเลย เงียบเลย มีแต่เสียงนกร้อง 14 บาท 40 สตางค์ บ้าเอ้ย ก็เนี่ยครับ ลุ้น รอลุ้นตัวนี้แหละ เรื่อยๆ เกมเนี้ย กดเพลินๆ ก็ไม่เกลือนะ เกมเนี้ย ถ้ามันมาเรื่อยๆอยู่ไอ้ตัว Y เต็มแถวเนี่ย ที่แรกนี่ผมเห็นที่แรกนี่เกมนี้ผม ไม่อยากเข้ามาเล่นเลย ก็ลองเล่นไปดูมันให้ดีเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้ผม เริ่ม จะเข้า1,100ละยังไม่มีอะไรครับ โอ้ยมา ขาดไปตัวหนึ่ง จะมาไหมเนี่ยไอ้2เส้น ให้เท่าไหร่ ตัวนี้ก็แพงครับ ตัวนี้แพงตัวผู้หญิงเนี่ย แพงรองจากไอ้ตัว Y แต่ว่ามันไม่มีตัวคูณเนี่ย ถ้ามันมี Y ตัวคูณอ่ะ มันจะเยอะกว่า ตัวนี้ผมเคยได้สูงสุดคูณ7เลยนะ 222 บาทคูณ7 เกือบ 2,000 กว่าบาทอ่ะ เบ็ดแค่2 บาท อุ้ย นี่ อุ้ย คูณเท่าไหร่ คูณ6 86 บาท คูณ6 นี่แหละที่ผมพูดถึง แต่ถ้ามันมาแบบนี้เราอีกนานนะครับ ก็ ถ้ามันเข้าตัวนี้บวกเท่าไหร่ก็ต้องพอนะครับ ยังได้อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ 518 บาท ลุ้นตัวแพงครับ ให้มันเข้าแถวเส้น ทางขวามือ ถ้าวายมันฉลับมาแค่ตัวเดียวน่ะ รู้เรื่องเลย โหยเลย ก็ยังดี ผู้หญิง ตัวผู้หญิงก็ตัวแพงนะครับ นี่ 199 บาทคูณ6ตอนนี้ผม 8,195 แล้วก็มาบวกตัวนี้ด้วย 199 คูณ 6 200 เดี๋ยวนะ เท่าไหร่วะ 1,198 บาท ก็เบ็ดเสร็จอยู่ที่ 9,394 บาท ก็ได้กำไรอยู่ 800 กว่าบาท เนี่ยครับ ตัวนี้แหละ สนุกครับเกมนี้ ถ้าเราได้ตัวเนี้ยสัก 2-3 รอบนะ ในรอบหมุน100 ครั้งนะคุ้ม ก็ตอนนี้ถ้าทำกำไร 800 บาทก็โอเคแล้วครับ ทำการถอน ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ